หลังจากที่ผมได้ AFK ทิ้งไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงหรือประมาณ 1 คืนนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ โอ้โห ติด mutate กันเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Celestial น้ำแข็ง หรืออาจจะเป็นช็อคก็ตามนะครับ ก็ติดเหมือนกันหมด เดี๋ยวเราจะทำการเอาพวก mutate ที่ติด Moonlit เอาไปแลกเป็นแต้มกิจกรรมกันเลยนะครับ ด้วยความสงสัยไม้ไผ่ของผมติด 2 สถานะที่ดีที่สุดในเกมก็คือ Celestial กับช็อคนะครับ แล้วก็มี Frozen นะครับ โห ก็ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ผมเช็คราคาแล้วขายไปเลยดีกว่าครับ ได้แค่ล้านกว่าเองนะ ด้วยความที่มันเป็นไม้ไผ่นะครับทุกคน แล้วก็ต้น Orange Tulip นะครับ ยังไม่เก็บดีกว่า เดี๋ยวเราไปเก็บตัวที่เป็น Moonlit เอาไปแลกแต้มก่อนนะ ไหนเช็คราคา Moonlit Orange Tulip หน่อยดิ ว่าเราจะไปแลกแต้มหรือเราจะขายดี พ่อค้าครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ โอ้ ประมาณแสนเดียวเองลูก โอ้โห งั้นผมเอาไปแลกแต้มดีกว่า มันจะได้แต้มเท่าไหร่กัน เรามาดูกันดีกว่า นี่แต้มของเจ้า 3 แต้ม โอ้โห 3 แต้มก็น่าจะเพียงพออยู่มั้งครับ ถ้าสมมุติเราเก็บทั้งสวนเลยนะ มาถึงเวลาเก็บที่มันเป็น Moonlit นะครับ ผมหากัน อันไหนบ้างวะเนี่ย น่าจะเป็นที่มีออร่าสีม่วงๆรุ้งๆนะครับ เนี่ย อ้าว นี่ไง นี่ไง Moonlit Bloodlit ด้วย โอ้โห เพียบเลยนะครับ และระหว่างนี้ผมก็ได้ทำการเก็บตัวที่เป็น Moonlit และ Bloodlit เต็มไปหมด เรามาดูกันว่าเราจะแลกได้ทั้งหมดกี่แต้มกัน พี่นกคู่ครับ ผมจะได้ทั้งหมดกี่แต้ม เนี่ยแต้มของเจ้า 49 แต้ม โอ้โห โคตรเยอะเลยครับพี่ ได้ Night Egg แล้วก็ Night Staff นะ เราอยากได้ Night Egg มาฟักนะครับ เผื่อเราจะได้แรคคูนเป็นมหาเศรษฐีดูไบ 4,800 ล้าน อะไรวะเนี่ย ครับ แล้วก็พอแลกแต้มก็เอาไอ้อันที่เหลือมาขาย โอ้ได้ 10 ล้านเลยนะครับ จริงๆผมคิดไปคิดมาแล้วผมว่าจะเก็บทั้งหมดไปแลกแต้มเลยนะครับ แล้วก็เอาที่เหลือไปขายนะ ยกเว้น mushroom เนี่ยเป็นพืชที่แพงสุดๆไปเลยนะครับ ที่เป็นเห็ด หลังจากนี้ผมก็ทำการรูดไปเลยเดี๋ยวครับ รูดซับ ผมรูดให้หมดแปลงไปเลยดีกว่า เพราะว่า Orange Tulip นี่ก็เป็นพืชระดับที่ยังไม่ถึง Legendary เลยครับ มาครับ เมล็ดไหลมาเทมา อิ่มอิ่ม ผมเก็บมาขนาดนี้ พี่นกฮูกต้องให้แต้มผมเยอะแล้วใช่ไหมครับ เอาไปเลย 4 แต้ม 4 แต้ม แสดงว่ามีติด <laughs> Moonlit แค่อัน 2 อันเองนะเนี่ย แต่ขายได้ 40 ล้าน โอ้โห เก็บต้นไผ่ Budlit Moonlit เรียบร้อย Budlit Moonlit Celestial แล้วก็ Frozen นะ โอ้ 4 buff เลยนะครับ เอาไปเช็คราคาก่อนดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวไปแลกแต้มแล้วดันแพงขึ้นมานี่ซวยนะครับ เราไม่สามารถ เช็คแต้มได้นะ แลกก็คือแลกเลย เท่าไหร่ครับพ่อค้า 900,000 เองลูก โอเค งั้นจบไปเป็นแต้มซะ รับไป 6 แต้ม โอเค แต้มเราได้ 121 แล้วนะครับ ถึงเวลาเก็บกวาดสวนเลยนะครับ ผมจะเก็บไม้ไผ่ที่เป็นช็อคกับ Frozen ไปเลยนะ แล้วก็ติด Celestial ด้วย อันนี้ Celestial Feed นะครับ นี่ครับ นี่เก็บไปเลย ไล่เก็บ ผมอยากรู้ ผมก็จะขายแล้วก็ปล่อยพวกตัวต้นพวกนี้นะครับ ไปให้มันติดสถานะก่อนถึงจะเอามาขายนะครับ พ่อครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้ประมาณ 1,400,000 ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่เป็นต้นไม้ไผ่นะ แต่สำหรับเริ่มต้นแล้วถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ โอเค ไหนๆก็เก็บละ เก็บไม่ให้หมดเลยดีกว่า เก็บ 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 โอเค เก็บให้เกลี้ยงเลยนะครับ เก็บ ตอนนี้ใครคนดูก็น่าจะฟินตามผมนะ อุ้ย เก็บแต่ที่มันแข็งๆนะครับ นี่เก็บทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีราคา พยายามกดเก็บไม่ให้โดนเห็ดนะ อ้าว โดนไปต้นหนึ่ง <laughs> เห็ดเนี่ยจริงๆอะผมไม่อยากขายเลยเนี่ย เก็บไปเลยแล้วกัน เก็บขายให้แม่งหมดเลยแล้วกันครับ เอาเต็มกระเป๋าเต็ม ทำไงครับ แลกแต้มก่อนเลยดีกว่า นี่ครับ ได้แต้มทั้งหมด 36 แต้มนะครับ ได้ Nice Seed Pack มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขายที่เหลือ จังหวะนี้ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห 289 ล้าน โอ้โห อย่างเวอร์ครับ น่าจะเวอร์เพราะว่ามีเห็ดอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ แล้วก็มีไม้ไผ่ที่อย่างน้อยก็ 3-4 ล้านนะครับ งั้นผมขออนุญาตเก็บให้หมดเลย อ้าว ทำไมเห็ดต้นนี้ผมเก็บไม่ได้อะ เอ้า เอ้า โอเค เก็บให้หมดก่อนแล้ว อ้าว ได้ละ โอเค โอเค ต้นแอปเปิล มะม่วง เก็บให้เกลี้ยงครับ โอเค อย่าให้เหลือครับ อย่าให้เหลือ อ่าฮะมาครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่น่าเหลือ เอ๊ะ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 เดี๋ยวก่อน เอาไปเช็คแต้มก่อนนะ เผื่อมันมีพวก Moonlit อะไรติดมา นี่ครับ 19 แต้มครับ คุณเล โอเคครับ เพราะว่าเงินเรา 300 กว่าล้านนี่น่าจะพอซื้อทุกอย่างในเกมแล้วนะ ผมก็เลยได้ทำการแบบยอมเอาเห็ดไปแลกแต้มนะ อุ้ยนี่ 192 ล้าน มาแล้วครับ 555 ล้าน เราจะเป็นวัยรุ่นพันล้านได้หรือเปล่า ดูกันครับ นี่เราได้น้องกีวีมานะครับ น้องกีวีจะช่วยเราในการฟักไข่นะครับ นี่ครับ ทุกๆ 60 วินาทีนะครับ จะสุ่มไข่ใบหนึ่งครับ และเร่งเวลาการเจริญเติบโตให้มัน 25 วินาที เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับการฟักไข่สุดๆไปเลยครับ นี่ครับ ซีดมาพอดีก็เลยขออนุญาตเช็คซะหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม Nice Seed Pack กันเลยครับ Let's go อุ้ยได้ Star Fruit ด้วย Legendary นะครับ ปกติผมสุ่มได้แต่มิน <laughs> มาลุ้นกัน Nightshade ผมอยากได้ Moon Blossom มากๆเลยนะครับ เป็นต้นที่ผมอยากได้สุดๆเลย ไป อุ้ยเมื่อกี้ อุ้ยมี Moon Blossom โผล่มาให้เห็นนะครับ แล้วก็ได้มิ้นตามเคยนะครับ โอ้เสียดายสุดๆเลยครับ มา ขออนุญาตปลูก Star Fruit น้อง Star Fruit ลงไปเลยครับ อันนี้ไง กีวีช่วยเราในการฟักไข่แล้วนะครับ 25 วินาที เร่งเวลาในการฟักไข่แล้วนะครับ มา เรามาปลูกกันต่อเลย นี่ครับ Nightshade Nightshade เป็นพืชที่ปกตินะ แล้วก็ไม้ไผ่ครับ อันนี้ปลูกไปครับ พอดีมันเหลือเยอะ ปลูกแล้วครับ มันปลูกนะครับ โอ้โห ก็สังเกตได้ว่ามีต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะ แล้วก็นี่ครับ มีติดสถานะด้วยนะ ตอนปลูก ระหว่างปลูกมันสามารถติดสถานะได้ด้วยนะ วันนี้ผมก็เพิ่งรู้ แล้วนี่ครับ เรนโบว์ แล้วก็ต้นใหญ่ของเรานะครับ ถือว่าผลประกอบการดีเยี่ยมครับ ส่วนไอ้นี่ผมก็ไม่รู้ มันก็มาเก็บไม่ได้สักที ผมก็หาทางไม่ได้ครับ ถอนต้นก็ถอนไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็แคงตัสครับ หลังจากที่เรา AFK ซื้อซีดซื้อเมล็ดไปนะครับ แล้วก็เราจะปลูกให้หมดเลยนะ เราจะปลูกแต่ต้นที่มันดีๆนะครับ ส่วนอันนี้ไม่เอาดีกว่า เราปลูกมัชรูมครับ มัชรูมนี่ตัวทำกำไรขั้นเทพเลยนะครับ ถึงเวลาเราปลูกไปเลยครับ ไม่ต้องมีทรงสูตรนะครับ ปลูกธรรมดาเนี่ยดีสุดแล้วเชื่อผมครับทุกคน ปลูกไปเลย โอเคหมด อุ้ย เมื่อกี้โคนต้นนะครับ โคนต้นออกมาก็เป้าน่าจะเท่านี้ครับ มันไม่น่าเป็นต้นใหญ่นะ พวกต้นแอปเปิลอะไรเราไม่ปลูกนะครับ เราปลูกนี่ดีกว่า ต้นพริกนะครับ ไปปลูกไปเลย แล้วก็ โอเค โคโค่นัท ปลูกสักหน่อย ปลูกเล่นๆครับ ไม่เก็บอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าเสียเวลาเก็บนะ เผื่อได้ต้นใหญ่อะไรเงี้ย เอามาขิงเล่น เอามาดูเล่นนะครับ ครับ ส่วนพืชผลไม้ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรดีๆเท่าไหร่นะครับ เห็ดก็ไม่มีอะไรใหญ่ โอเค EP นี้ผมขอจบที่เงิน 555 ล้าน ซึ่งเป็นเลขที่สวยมาก EP ต่อไปเราจะ Road to 1,000 ล้านนะครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันครับ